เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bankbunyaporn หรือว่าไอ้แบงค์ซ่าตาลิบันคนเก่านั่นเอง วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Minecraft นะฮะวันนี้เราจะมา ผมว่าผมจะยังไม่ทำลงเหมืองดีกว่าเดี๋ยวตาเนี้ยผมจะขยายบ้านแล้วก็ ทำฟาร์มนั่นแหละ คือมันไม่ไหวจริงๆมันเล็กเกินไป นะฮะเดี๋ยวเราเริ่มทำฟาร์มกันเลยดีกว่าพอดีเพิ่งตัดวอลเลนเสร็จก็เลยมาอัด Minecraft ต่อเลย ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วล่ะ นะเดี๋ยวเราตัดไม้ขยายบ้านกัน นะ นี่ เดี๋ยวต้อง นี่เดี๋ยวต้องป่าเนี้ยเดี๋ยวผมจะถางออกให้หมดเลยนะแล้วก็ทำเป็นเขตพื้นที่บ้านของเรา ผมอาจจะล้อมรั้วทั้งหมดนี่แม่งเลยนะ ล้อมแม่งเป็นจูราสสิกพาร์คไปเลย <laughs> เกินไปอันนั้นนะแต่ว่าผมจะทำจริงๆอันนี้เป็นคือมันจำเป็นต้องทำจริงๆนะ คลิปหลังจากเนี้ยผมบอกเลยว่าภาพจะสวยขึ้นนะครับเพราะว่าผมได้ทำการปรับไปทำความหาความรู้หาข้อมูลปรับ พวกการอัดคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือคลิปก่อนๆเนี่ยอาจจะแบบภาพอาจจะแตกๆนะเพราะว่าผมยังไม่มีความรู้ในด้านนี้ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเรากินซุปเผ็ดก่อน เยี่ยม ปักเลยเดี๋ยวเราก็ได้ปักอีกปักไป ขุดเข้าไปนะตอนนี้เรายังไม่มีอะไรมาก โอเคเราได้ไม้มา พอประมาณแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการต่อเติมบ้านเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่าบ้านผมมันเล็กเกินไปผมทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราเอาไม้มาแปรรูปก่อน ชึบนี่หูได้เยอะอยู่นะทำไปเล่นไป ทำฟาร์มก่อนดีกว่าเพราะว่า หมูเรามันเยอะ ไม่ใช่หมูดิไก่มันเยอะเกิน ทำฟาร์มดีกว่า พอก่อน เอาแย่ละ โอเคไป ปึ๊บโอเคอันนี้ก็จะเป็น ผมว่าไม่เอาดีกว่าผมจะทำงี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ จะเป็นในส่วนของตรงนี้ ปึ๊บเยี่ยม อันนั้นก็ปักไฟไว้นะอันนี้ก็ปักไฟไว้แปะโอเคพอได้ โอ้โห skeleton and the zombie ไปเดี๋ยวเราจะ ไอ้บ้านี่ก็ยืนให้มันเข้ามาหาทำไมหรอก เฮ้ยอันนี้มันแรงกว่า นี่อันนี้แรงกว่าจะเอาใช่ไหม แรงกว่านะเฮ้ย อุ้ย ขวานมันแรง ขวานมันแรงขวานมันแรง ขวานมันแรง บึ้มอุ้ย <laughs> creeper โดนไอ้นี่ยิงตายเฮ้ยผมได้แผ่นเสียงจาก creeper ด้วย เออ เฮ้ย เฮ้ยไม่ใหญ่ไม่โดนหรอกกระจอก อุ้ยอุ้ยตายตายตาย ผมอยากจะใช้ขวานเป็นอาวุธหลักจริงๆเลยวะ ว้าว เกือบเดสมอลเล่ กินข้าวก่อน ชืบ ชืบ ไก่จ้าไก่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  ไก่ไก่เอ้ยลวก ไก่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 อย่าลงน้ำนะเองเป็นไก่เองไม่ใช่เป็ด Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน ให้พวกเจ้ารักกันและก็ผสมพันธุ์ เฮ้ยไก่ เราได้กินไก่แล้วทุกคน Come on come on come on เราจะล่อวัวไปนะฮะ ถึงแม้ว่าเรากำลังจะตายก็ตาม อุ้ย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 ทำไปเล่นทำไปเล่นทำไปเล่นนะ กินกับ วัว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 มาวัว วัวไปไหนกันหมดแล้ววัววัว วัว ไป วัวแล้ววัวแล้ววัว ผีมันเยอะวัวอย่าทำร้ายกัน วัวไม่เดินช้าจัดเลย ที่ผมต้อง ฆ่าพวกมันจริงๆเลยเนี่ย ให้ตายแต่คือแบบมันเยอะจนผมตายแน่ๆทุกคนดูดิ <laughs> ดูมันตามผมดิ ดูมันเดิน moonwalk แล้วอะตอนนี้ ไก่ไก่ไก่ ตามผมมาตามเรามา ไก่วัววัวมึงสายตาสั้นเหรอวัว วัวสายตาสั้นเหรอ มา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  โอเคปิดก่อนอันตรายเกินไป โอเคเดี๋ยวเราไปล่อกันต่อ ออกมาแต่ทำไมเหรอเข้ามา นะ แล้วก็เข้ามาไม่ได้ ไอตัวเขียวนี่ก็จะเข้ามาระเบิดใส่กู ตายแล้ว ไม่นะ วัวกู อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้สลามมันกระโดดทับหัวเรานะตาย มันติดต้นไม้ละดูดินะมันติดต้นไม้มาไม่ได้หรอก Come on come on come on boy come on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  mon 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 Hey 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 yeah my friend yeah มันขึ้นยากเหรอ ตอนนี้ก็น่าจะไปไม่ไหวแล้วล่ะเราต้อง ขุดสถานเดียว โอเคมา อย่าบอกนะว่าผมจะเข้ามามันไม่ได้ เฮ้ยวัว เข้ามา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 มามา มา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  โอ้ยยูซีโอมาชูมาชูคีทุย ขวาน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  เด็กแล้วก็มีเยอะอยู่นะเนี่ยจะว่าไปแล้วเชิงเทียนกูนี่ก็สวยดีเหมือนกันนะไอ้บ้าพี่เสก พี่ <laughs> เสก ผมนี่ก็อาการหนักเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะกระทบกระทั่งทางสมอง ไม่มากก็น้อย 1 2 3 4เดี๋ยว1 2 3 4 5เหรอ2 3 4 5 3 4 5ใช่เหรอ1 2 3 4ไม่ใช่ผิดผิดผิด ต้อง7ต้อง7ต้อง7 7ขอโทษนะ ผมจะทำบ้านให้มันเท่าๆกัน 2 3 4 5เอ้ย1 2 3 4 5 6 7 4 5 6 7เยี่ยม เดี๋ยวเราไปเอาดินก่อนนะโอ้ดินมีเยอะแยะบอกเลย ดินเพียบไม่ต้องห่วง เก็บอันนี้ทุบไปเลยปึ๊บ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 โอเคอันนี้เป็นอ้าวว้าวขอโทษที เก็บ ว้าว พอมืดปุ๊บแม่งมีเสียงเลยอะ ให้ตายเลยนี่กะจะฆ่ากันเลยใช่ไหม Ender Dragon นี่นายจะทำอย่างนี้กับเราใช่ไหม กล้าขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> บ้า คิดว่าตัวเองเป็นพิเศษนะ อาการหนัก นี่บ้านเราก็ขยายใหญ่ละมา วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวนี่ก่อน เดี๋ยวจะขยายฟาร์มด้วยเดี๋ยวเอ้ยลืมเอานี่มา เดี๋ยวผมกลับไปเอานี่ก่อน อู้มีแอปเปิลแอปเปิลทองว้าว ทุกคนผมอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือมันโตหรือยังวะ มันโตแล้วใช่ไหมปึ๊บ คืออะไรอ่ะ อ๋อปิลูสเหรอ อ๋อที่ย้อมสีสีแดง ประมาณนี้ไหมแปะเงี้ย เพื่ออะไรวะ ไม่รู้มันทำอะไรได้ทุกคน ผมก็ไม่รู้อะแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บปลูกไว้ก่อน อ๋อปวดคอนี่เดี๋ยวเราไปขุดดินก่อน โอเคได้ละ เยี่ยม แล้วก็เอาพั่วมา จอบ พั่วถูกแล้ว ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บโอเค ตอนนี้เราก็ได้ข้าวมาแบบกินแบบไม่จำกัดแล้วนะ เรียกได้ว่าแบบสุดยอดไปเลย โอ้โหคือสุดยอดอะตอนเนี้ย คือแบบดูดิ ข้าวแบบขาวใสสะอาดเลยอะ4 3 2 1อีกอันนึงใส่อะไรดีวะ มันจะโตแล้วอะที่มันจะโตเอ๊บเยี่ยม โอเค ตอนนี้เราได้ข้าวแบบไร้ที่ติแล้วทุกคน เรียกได้ว่าแบบสุดยอดเลยดีนะสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปเท่านี้ดีกว่านะเพราะว่า ผมก็ผมก็อัดมานานแล้วนะฮะเดี๋ยว เรามาติดตามดูว่า EP หน้าผมจะทำอะไรต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูย้อนหลัง ที่กอมานั่นแหละนะฮะ <laughs> ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกด Subscribe ยิ่งกราบขอบพระคุณอย่างหนักเลย ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมไม่จำเป็นต้องกดสมัครนะฮะไม่จำเป็นต้องกดแชร์ด้วยนะเพียงแค่กดไลค์และ Subscribe ก็พอไม่จำเป็นต้องกดกระดิ่งขอแค่ Subscribe แค่นั้นพอผมจะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีท่านผู้ชม จุ๊บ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 ให้คุกกี้ทำนายกัน